สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวน้ำหวานเพิ่มพูน ชื่อเล่นชื่อหวาน อายุ 39 ปี ปัจจุบันทำงานเป็นพนักงานราชการ สำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานี เคยเป็นนักศึกษาที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอเดชอุดมค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่จะเรียนจบนะ ดิฉันได้ทำงานจันทร์ถึงศุกร์และเรียนไปด้วยเสาร์อาทิตย์ค่ะ ถือเป็นการท้าทายและเป็นการใช้ความพยายามอย่างมากสำหรับคนวัยทำงานที่ต้องทำงานไปด้วยและเรียนไปด้วย และต้องผ่านอุปสรรคต่างๆให้ได้นะคะ แล้วความพยายามก็ไม่ได้ทำร้ายใครเลย ซึ่งพอดิฉันเรียนจบได้ 2 เดือนนะคะ ก็ได้สมัครสอบและได้ทำงานที่สำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สุดท้ายอยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ น้องๆหรือพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ไม่ได้มีโอกาสเรียน หรือทำให้การเรียนหยุดชะงักไป หรือหลุดออกจากระบบการศึกษานะคะ อยากแนะนำให้มาเรียนที่นี่นะคะ ที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอเดชอุดมนะคะ เรียนจริง เรียนฟรี จบจริง ได้ใบประกาศจริงนะคะทุกคน สุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ